สวัสดีครับวันนี้พบผมวิชัย ptt ครับวันนี้อยู่กับสลีลากรถเกี่ยวใหญ่ช่างเขียวนะครับ คันนี้ก็เป็นเหล็กรางนิ้วห้าน้ำโอ้ห้านิ้ว รางน้ำห้านิ้วนะครับเสริมด้วยสี่นิ้วนะครับ ครับ อันนี้คือ บรรทุก ไม่เกินแปดตันนะครับเพราะว่า ตัวนี้ก็ เป็น ยางแปดสองห้านะครับ เหล็กรางห้า เสริมด้วยสี่นะครับ ตัวนี้เสริมด้วยสี่เสริมข้างนอกนะครับข้างในตัว ตัวเพลากลางนี่จะเป็นเหล็กรางห้าตัวนี้ก็เป็นรางห้านะครับ ตัวนี้บันไดเป็นรางสี่นะครับใหญ่ๆเลยนะครับ เนี่ยมั่นใจกันไปเลยนะครับ รางสี่ ตัวนี้รางสี่นะครับตัวนี้รางสาม นะฮะ ตัวนี้เป็นรถเกี่ยวใหญ่นะครับ คันนี้ก็เป็นขนาดกลางนะครับถ้าใหญ่จริงๆต้องเป็นสองเมตรหกสิบจะใหญ่ๆกว่านี้ยาวที่หกเมตรนะครับตัวนี้ยาวที่ห้าเมตรกว้างที่สองเมตรสามสิบนะครับยาวที่ห้าเมตรนะครับ นี้ก็เป็นของสลีช่างเขียวนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับรับประกันงานเชื่อม เพราะของเราก็โรงงานจะเป็น เชื่อมด้วยระบบมิกนะครับหรือ ซี โอ ทู นะครับ ไฟฟ้าสามเฟสนะครับประสบการณ์มากกว่าสิบกว่าปีนะครับ ทำรถนะครับรับประกันโครงสร้างนะครับ หูลากขนาดใหญ่ๆนะครับ มีขาค้ำหน้านะครับ มีขาค้ำหลังเผื่อว่าใครอยากจะเอาไปทำเวที ช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่นะครับเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับ ทำเวทีได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นยางหกล้อนะครับกระทะหกล้อเป็นดุมหกล้อนะครับ คือมองตัวนี้อาจจะเล็กนะครับเนี่ยตัวนี้ก็คือห้าเสริมสี่ตัวนี้คือห้านะครับตัวนี้คือสี่นะครับ ตัวนี้ก็ในราคาที่ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ โรงงานอยู่ที่ บ้านหนองแกนะครับตำบลหนองแกอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่องานได้นะครับ นะครับติดต่อ เบอร์ช่างเขียวนะครับ ศูนย์แปดสี่นะครับสามสองหนึ่ง หกสี่ศูนย์หนึ่งนะครับหรือเบอร์วิชัยศูนย์แปดสาม สามสามแปด สามห้าศูนย์เจ็ดนะครับจริงๆเชือกตัวนี้ดึงไว้เพื่อไม่ให้ เพื่อ safety เวลาวิ่งนะครับจริงๆตอนไปส่งก็เอาออกนะครับแต่จะมีโซ่ให้นะครับ โซ่ขนาดใหญ่นะครับ เป็นแบบเกลียวหมุนนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้าครับเดี๋ยวมืดครับ กำลังติดสะท้อนแสงอยู่แต่กลัวว่าจะไม่ได้ถ่าย ให้กับท่านผู้ชมได้ดู ก็เลยมาถ่ายยังติดไม่เสร็จนะครับสะท้อนแสงก็จะมีลายเพิ่มอีกหน่อยนึงเพื่อความสวยงามนะครับ เนี่ยสะท้อนแสงก็สะท้อนให้เห็นแบบนี้เลยนะครับสะท้อนจริงนะครับ ของเราก็ผลิต รถหลายรุ่นหลายแบบนะครับ โรงงานนะครับช่วงนี้ก็งาน ไม่มากนะครับงานไม่มากท่านใดสนใจก็ติดต่อมามาได้นะครับ จะได้เร็วหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้างานจริงๆก็อาจจะรอเป็นเดือนนะครับเพราะว่า เราก็ทำให้ลูกค้าตามคิวนะครับไม่ได้รัดคิวนะครับ มาก่อนทำก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้าครับสวัสดีครับครับก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับผม นี่ก็เป็นรถลากรถเกี่ยวรถเกี่ยวใหญ่นะครับหกตันนะครับ เห็นแล้วรถแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะสภาพดีเหล็กหนาแข็งแรงค่ะ
ดีอยู่เนาะ
ดูสภาพแล้ว
ให้เต็มที่
ให้สิบเลยค่ะ
<laughs> อันนี้เราอยู่ที่
อำเภอสุวรรณคูหาค่ะ
สวนคูหาเนาะจังหวัดหนองบัวเราเองใกล้ๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอุดหนุนกันนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ ขนาดใกล้ๆนี้ก็ซื้อทางออนไลน์นะ
ใช่ค่ะ ใช่
ออนไลน์ได้จริงไหมครับ
ได้จริงค่ะ
ได้จริงเนาะอันนี้ยืนยันเนาะ
ค่ะ ยืนยันค่ะ
ส่งทุกที่ส่งทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้ามากๆครับสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ